สถานการณ์ในเรื่องภัยพิบัติสำหรับจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดยะลาเองเนี่ยมันก็มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะในแต่ละปีที่ผ่านมาแล้วก็มีลักษณะที่ เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบทเรียนใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พบว่าครัวเรือนที่เป็นผู้เปราะบางเนี่ยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติเนี่ยมากกว่าครัวเรือนปกติอีกครัวเรือนปกติเนี่ยก็นับว่ายากลำบากแล้วแต่ถ้าเป็นผู้ที่เปราะบางเนี่ยสถานการณ์ยิ่งยากลำบากแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเองเราก็เล็งเห็นถึงการที่จะมีการรับมือหรือการจัดการในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยเราจะทำอย่างไรมหาวิทยาลัยสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับทางจังหวัดแล้วก็หน่วยงานฟังก์ชันนะคะไม่ว่าจะเป็นปภ.ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวขึ้นในมหาวิทยาลัยเลยได้เห็นว่าการที่จะมีศูนย์พักพิงขึ้นมาเนี่ยเป็นความจำเป็นแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการมาควบคู่ไปด้วยนะคะจึงเป็นที่มาว่าปีนี้เราเลยได้ร่วมมือกับทางจังหวัดยะลาพัฒนาแพลตฟอร์มการจัดการเครือข่ายศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อรองรับภัยพิบัติของจังหวัดยะลาหรือที่เรียกว่ายะลาโมเดลขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมองทั้งในภาพจังหวัดภาพอำเภอหรือว่าตัวตำบลแล้วก็ตัวศูนย์พักพิงเองซึ่งมันจะทำให้เราสามารถที่จะวางแผนการรับมือแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศในเรื่องของ การมาดูในเรื่องของแพลตฟอร์มการรับมือตรงนี้ค่ะสามารถช่วยกันดูแล้วก็สามารถรับมือได้ดีมากยิ่งขึ้นในการรับมือภัยพิบัติเราก็คาดหวังว่า ภัยพิบัติจะไม่เกิดขึ้นในทุกๆพื้นที่แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็คาดหวังว่ามหาวิทยาลัยจะเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่นั้นๆนะคะในการเข้าไปจัดการที่จะรับมือให้ได้ให้ดีที่สุดร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนของเราค่ะ